ดวงชั้นดี หรือดวงได้องค์เกณฑ์สำหรับผู้ที่มีลัคนาเกิดสถิตอยู่ที่ราศีมีน แบบที่ 4 มีดาวศุกร์อยู่ที่ราศีมิถุน ได้ตำแหน่งจุลจักรอยู่ที่ภพพันธุ จะส่งผลต่อเจ้าชะตาดังนี้ จะส่งผลให้เจ้าชะตา มีบ้านเรือนที่อยู่อาศัย มีทรัพย์สินเงินทอง มียวดยานพาหนะ มีตำแหน่งหน้าที่การงานระดับหัวหน้าหรือผู้นำ มีชีวิตไม่ยากจน เหมาะแก่งาน นักร้อง นักแสดง นักดนตรี นักประติมากรรม ช่างเย็บปักถักร้อย นักวาดเขียน นักประพันธ์ นักการเงิน การธนาคาร